สวัสดีครับ สวัสดี ช่วงบ่ายๆ อากาศเย็นเย็นพี่น้องฝนตก ตกแต่เช้า แม่นหยังน้อครับอยู่ทางหน้านี่ กับดักมรณะตัวใหม่ นี่ครับ อัปเกรดใหม่แล้ว แต่ก่อนโครงนี้สิเป็นไม้ครับ บัดนี้ผมเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้ว จักเบอร์อิหยังบุครับนี่บ่รู้คือกัน ครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นลวด อันนี้ลวดที่เขา เอามามัดปิ้งไก่ครับ เบอร์24อันนี้ก็มีตัวนี้นำครับ อันนี้ลวดเบอร์16ดักหนูครับ ตาละข้างตาหนูอิหยังนั่นแหละครับ ตอนนี้สนิมมันสิบ่ค่อยกินเนาะ นี่ครับ อันนี้เอาไปส่งลูกค้าครับ พอดีลูกค้าก็สั่ง25อัน 25อันครับทั้งเบิด แกว่าแกสิ ลงมาเบิ่งมาเยี่ยมมายามนะครับ เห็นว่ามันแปลกดี แกก็เลยจะเอาไปลองดักเบิ่งอยู่บ้านครับ ครับ ยางเอาต่อกันพี่น้อง ยางเส้นน้อยๆนี่แหละครับ ยางที่เรามัดของ เอามาต่อกัน เวลาเราบ่ใส่เราก็เอาออกครับปลดออก เอาคล้องไว้แค่อันอันสองอันพอมันอยู่นี่ครับ นี่ก็ปลดออก เวลาเราสิเอาไปดักเราค่อยเอาคล้องใส่คืน ยางมันสิได้ มีแรง มันสิได้บ่ล้าบ่ได้ยืดดอกครับ อุปกรณ์ นี่ครับลวด ที่เอามาเฮ็ดบ่วงตัวนี้ครับ บ่มีเป็นสนิมครับผม อุปกรณ์ ผู้ใดว่างๆก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ครับ หรือถ้าบ่มีเวลาเฮ็ดก็ ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ LINE ไว้อยู่ใต้คลิปเนาะครับเนาะ หรือคอมเมนต์มาก็ได้ครับ นี่ครับ วิธีดักก็แบบเป็นคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกไปแล้วเนาะ ที่แนะนำไปครับ เอาสลัก ไว้ขวามือเราครับ ผมอาจสิถนัดทางนี้เนาะถ้าผู้ใดถนัดทางใดก็บ่เป็นหยังครับได้เบิดล่ะ ดึงลงมา นะครับ เกาะ บัดนี้เราก็จัดบ่วงครับ ระวังตัวนี้นะครับนี่ ตัวลวด ลวดกับตัวเหล็กตัวสลักมันเนี่ยครับตะปูเนี่ย ห้ามให้อยู่จั่งซี้เด้อครับ เวลาดีดว่ามันสิ ตะปูมันสิมาเกาะกับตัวนี้ มันบ่ดีดมันบ่รัดหนูให้เด้อครับ ต้องให้มันอยู่ข้างหลัง เวลาดีดมันสิดีดไปทางหน้า นี่เบิ่งพี่น้อง ปึ๊บนี่ครับ อยู่ครับมันเป็นลวด มันบ่แม่นเชือกครับ แรงดีดแรงรัดมันสิสูงกว่ากันแล้วลวดก็บ่ค่อยคายตัวครับ ขาดยากพี่น้อง สองเส้น สองเส้นเด้อครับนะ แต่ดักหนูสูตรลวดเส้นเดียวก็ยังอยู่นะอันนี้สองเส้นครับเบอร์24พร้อม ลวดดักหนูใหญ่สุดเบอร์16ครับที่ผมเคยเห็น อันนี้เบอร์24ครับผมไว้ใจได้เลย พังพอนก็เอาอยู่ครับ ยางถ้าเราบ่มั่นใจเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ครับ อันนี้เป็นเชือกฟาง มันเสียเวลาปั่นครับผมว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่ว่าสิเอาลวดเฮ็ดเอาเลย ลวดแบบนี้ครับ แต่ที่มันเป็น คล้ายๆกับงองูจอจานนะครับ แล้วก็คล้องใส่ ผมว่ามันสิสะดวกกว่ากัน เวลาเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนง่าย ครับ อยากดักหนู แต่บ่มีเวลาเฮ็ดก็ติดต่อมาได้ครับ ต้องสั่งเอาเด้อ บ่ได้เฮ็ดไว้ครับ ต้องใช้สั่งเอา จั่งใดก็โทรมาสอบถามได้ครับ รายละเอียด ติดต่อมาที่เบอร์ 066-1534279 066-1534279 เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนี่แหละครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สิลองพาไปดัก ตอนนี้ทุ่งนาก็น้ำเต็มไปเบิดอยู่ รอมันแห้งก่อนครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ